สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับสำหรับวันนี้เนาะวันที่ 8 เดือน 6 นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับนะโอ้โหทองลงนะครับแดงเดือดตามที่คาดนะครับโอ้กำไรกัน ยิ้มกรุบกริบเลยใช่ไหมแต่ละคนวันนี้นะโอ้โหเศรษฐีเศรษฐีลงมากี่จุด นะ2,800 จุดโดนแนวรับของเราพอดีถูกไหมแนวรับของเราคือเท่าไหร่1940เห็นไหมตีไว้เป็นชาติแล้ว ใครติดตามผมตลอดก็จะเห็นว่าแนวนี้ตีไว้เป็นชาติแล้วถูกไหม1940เนี่ย ถูกไหม ตีไว้แบบ เห็นไหมเด้งจริงด้วยถ้าคุณเป็นแนวรับแนวต้านแล้วคุณ MMDD อาจจะเอากำไรมาเล่นก็อาจจะบายตรง1940ขึ้นไป1945ก็500จุดแล้วถูกไหมอาจจะบวก100 200จุดแล้วปิดก็ได้นี่แล้วแต่ใครจะ MM นะครับทองภาพใหญ่ก็ยังคงมองลงต่อเหมือนเดิมใน pattern แบบนี้ ของใครไหมลงต่อใน pattern แบบนี้นะครับ1 2 3 4 5นะครับมองว่าตรงเนี้ย เนี่ยนะครับไอ้ที่เราอยู่จุดนี้ นะครับ อาจจะเป็นจุดที่ นะครับมีการลงนะครับครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งนะ สร้างแนวรับไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับถ้าหลุดแนวนี้นะ1940เจอกัน1932ถึง1928ได้เลย เนาะ1932 1928เจอกันจุดนี้ นะครับเนาะ ไอจุดที่มันเคยเด้งไปแล้วเนี่ยแถวเนี้ย1932.5เนี่ยแถวนี้แหละแถวนี้แถวนี้เนี่ยปลายไส้ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วถ้าเกิดลงอีกเจอกัน เท่าไหร่ครับ16 1915นะครับแล้วก็จะมีเป็น 1,900 เนาะแล้วก็จะมีอีกแนวนึงนะครับเป็น1910นะครับ โอเคจะประมาณนี้ นะครับโซนใหญ่ๆของทองคำนะครับถ้าเราตีรูปภาพ นะครับก็จะเป็น feel แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนาะ นะครับสำหรับ คนที่จะเทรดนะครับตอนนี้ผมก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าเราโฟกัสการเทรด sell โอเคไหมโฟกัสการเทรด sell นะครับเนาะแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมีการแรงซื้อขึ้นไประยะสั้นนะครับวันนี้อาจจะมีแรงซื้อขึ้นไประยะสั้นนะครับอาจจะวิ่งมาถึงสัก จุดนี้นะ1960นะแถวๆนี้นะแถวๆ1960ตรงนี้นะครับเนาะเป็นโซนที่ น่าสนใจนะครับเนาะเป็นโซนที่น่าสนใจตรงนี้นะครับ1960นะครับเนี่ยทั้งนี้เลยประมาณนี้นะครับไอโซนแดงตรงนี้นะครับน่าสนใจที่จะ ออก sell ในจุดนี้นะครับเนาะถ้ามันขึ้นมาถึงนะครับถ้าขึ้นมาไม่ถึงก็ลองหาหน้างานดูนะครับว่ามีจุด sell จุดไหนนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาแชร์ภาพใหญ่เหมือนเดิมนะครับว่าทองคำมองยังไงเนาะแล้วก็เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ ก็เวลาเราเทรดเนาะเราก็โฟกัสนะครับให้ถูกจุดนะครับโฟกัสให้ถูกที่นะครับว่าเราจะเทรด buy หรือ sell นะครับแล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ไอ้สมมุติวันนี้คุณอยากออก buy นะครับคุณออก buy ไปนะครับคุณต้องเข้าใจสถานะไม้ของคุณด้วยว่าเฮ้ยการที่ฉันออก buy ในจุดเนี้ย มันเป็นการเทรด buy ที่สวนเทรน เห็นภาพไหม ฉันออก buy จุดนี้แต่ buy เนี้ยมันเป็น buy สวนเทรนนะครับฉะนั้นฉันอาจจะต้องพิจารณาในการ ลดนะครับลดความเสี่ยงในการเทรดลง ดีไหม นึกออกไหม หรือไม้ sell ตรงนี้เป็นไม้ sell แบบ follow trend ลงมานะครับฉันก็อาจจะเทรดปกติแล้วก็เฮ้ยเทรนตรงนี้ไปได้ไกลฉันก็อาจจะพิจารณาในการถือยาวเพื่อทำกำไรลงมานึกออกไหมครับเนาะเวลาเราเทรดเราก็ต้องมีแผนในหัวแล้วก็เราต้องเข้าใจด้วยว่าเรามีเป้าหมายการเทรดเพื่ออะไรนะครับเนาะผมไม่อยากให้คุณเนี่ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่า อาทิตย์นี้เรากำไรมาตลอดเลย นึกออกไหมคือปกติก็กำไรทุกอาทิตย์อยู่แล้วแต่ อยากเตือนสติ นิดนึงในคลิปนี้ว่า เฮ้ยเรากำไรมาทั้งอาทิตย์น่ะคุณถามตัวเองดิถึงเป้าหรือยัง เป้าหมายของตัวเองอ่ะถึงหรือยัง 5% ของพอร์ตอ่ะหรือคุณมีเป้าหมายอื่นก็ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวผมสอนให้อีกทีนะจะจัดติว เข้มเรื่องนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวมาสอนให้แต่เอาง่ายๆ 5% ของพอร์ตอาทิตย์นี้คุณได้ยัง ถ้าได้แล้ว หยุดเทรดดีไหม รักษาเงินไว้ รักษากำไรไว้อย่าให้ความโลภเข้ามานะครับเพราะ เวลาเราเทรด สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเจ๊งก็คือความโลภนี่แหละ ถ้าคุณได้ 5% แล้วคุณหยุด เชื่อดิ1 ปีข้างหน้าชีวิตเปลี่ยนพอร์ตโตมหาศาล ฉะนั้นนะครับรักษากำไรให้ดีอย่าให้เสียกำไรกับตลาด นะครับอย่าให้เสียกำไรกับตลาดรักษากำไรให้ดีทุกคนที่อยู่ในห้อง VIP หรือว่าตามช่อง YouTube ผมก็ได้กำไรกันตลอดถูกไหม ฉะนั้นได้แล้วรักษาไว้ จุดไหนที่รู้สึกว่า เฮ้ยไม่ชัวร์ว่ะก็ไม่ต้องเทรดครับ ก็ไม่ได้เสียตังค์นี่ถูกไหม เราไม่กดไม้ก็ไม่เสียตังค์จะไปเครียดทำไม นะครับ สมมุติเมื่อวานมีใครไม่ได้เข้าสมมุติวันจันทร์วันอังคารคุณได้กำไร เนาะ จันทร์อังคารได้กำไรนะ แล้วเมื่อวานวันพุธใช่ไหม โฮ้ยทองลง 3,000 จุดไม่ได้เข้าเสียดายนั่งเครียดหลับก็เครียดตื่นมาก็เครียด ถามหน่อยเครียดเพื่อนะ บอกกำไร2วันก็ได้แล้ว แล้วเราไม่ได้เทรดกำไรเราก็ยังรักษาได้อยู่กำไรก็ได้ตามเป้าได้กำไรไม่ได้เทรดเงินก็ไม่ได้เสียก็แค่ไม่ได้เทรดตกรถ ไม่ได้เสียอะไรเลย จะเสียใจทำไม นึกออกไหมครับ เนี่ยเป็นอาการเรียกว่าเสียใจทิพย์นะครับเสียใจทิพย์นึกออกป่ะมันเรียกว่ามันเป็นทฤษฎีนึงเลยนะ ตัวนี้มันเป็นทฤษฎีนึงเขียนไว้ในหนังสือชื่อว่าทฤษฎีเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะมันคือทฤษฎีเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์ นะครับคุณลองไปสังเกตดูเวลาคุณไปซื้อเฟรนช์ฟรายนะที่แมคโดนัลล์นะครับ เขาจะเอาซองมาใส่เฟรนช์ฟรายใช่ไหม เนี่ยสมมตินี่เป็นซองใส่เฟรนช์ฟราย นะครับแล้วเขาก็เอาเฟรนช์ฟรายใส่ซองปุ๊บปุ๊บใช่ไหมแล้วเขาก็ เอาเฟรนช์ฟรายออกบางส่วนออกมาพอใส่ปุ๊บเฮ้ยมันเกินเขาก็เทออกบางส่วนใช่ไหมแล้วคุณที่เห็นอ่ะแล้วรู้ว่าซองนั้นเป็นเฟรนช์ฟรายคุณอ่ะคุณจะรู้สึกไอ้เหี้ยเฟรนช์ฟรายกู <laughs> มันจะรู้สึกแบบเอ้าแล้วเฟรนช์ฟรายเราแล้วเทออกทำไมจะรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมรู้สึกเสียใจรู้สึก guilty ใช่ไหม เนี่ยทฤษฎีเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์แล้วเวลาคุณเทรดแล้วคุณรู้สึกตกรถเข้าไม่ได้แล้วคุณรู้สึกแบบเนี้ย feel เดียวกันเลยเห็นภาพไหมฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจบริบทตรงนี้ คุณก็จะเห็นภาพว่าจริงๆแล้วคุณเข้าใจให้เที่ยงคิดได้เที่ยงนะ คุณไม่ได้เทรด คุณก็ไม่ได้เสียอะไร นึกออกไหมครับถ้าคุณมองระยะยาวจริงๆผมกล้าพูดเลยนะผมสำเร็จทุกวันนี้เพราะผมมองยาว ผมไม่ได้กะเอาสั้นๆแต่ผมมองระยะยาวผมเทรดในระยะยาวผมลงทุนในระยะยาวว่าในระยะยาว1ปี2ปีเนี่ย พอร์ตฉันจะเติบโตในอัตราเท่าไหร่และดำเนินไปในทิศทางไหน มองภาพพอร์ตตัวเองใน2ปีข้างหน้าให้ออกว่าจะโตแบบไหน และเดินทางตามแบบนั้น นึกออกไหมครับ ถ้าคันมือ ไม่ไหวมันเสี้ยนกระเฮี้ยนกระหือ เปิดพอร์ตเพิ่ม แล้วเอาพอร์ตนั้นเป็นพอร์ตแก้คันมือ จะเทรดชนคงชนข่าวเทรดความเสี่ยงต่ำทดสอบระบบชนแนวรับซื้อแนวต้านขาย แล้วแต่ขอได้ไหมให้เราแยกชัดเจนว่าพอร์ตไหนทำอะไร ถ้าคุณจะทำคุณอยากปั้นพอร์ตพอร์ตหนึ่งนะปั้นพอร์ต อีกพอร์ตหนึ่งคุณเทรดอะไรก็เรื่องของคุณเอาไว้รองรับอารมณ์ตัวเองเอาไว้ระบายอารมณ์ แล้วผมเชื่อนะครับ <laughs> ผมเชื่อว่าแมววิ่งมานะ สวัสดีหนูชื่อเวเฟอร์นะครับตัวผู้นะครับ หูพับด้วยนะ <laughs> สกอตติชนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเมื่อวานมีคนขาดทุน หลายคนนะมาตามซิกผมตรงนี้ใช่ไหมมาตาม YouTube อย่างเงี้ย มีคนขาดทุนครับเพราะจุดนี้ เลยครับผมเชื่อว่าเมื่อวานมีคนแม่งมา buy จุดนี้ ดู ผมเข้าใจ <laughs> เคยเป็นไงเลยพูดได้ เฮ้ยราคาเบรก จุดนี้เลยจุดนี้เลย1969เบรกปุ๊บ buy ป๊ะ แม่งต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งเอ๊ะมันมีคนขาดทุนจุดนี้ มันต้องวิ่ง อ่ะยังไง ปึ๊บอ้าว พันจุด จุกๆเลย ใช่ไหม เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อารมณ์ใช่ไหมโลภใช่ไหมไม่รอจังหวะเข้าใช่ไหมไม่รอตลาด confirm ใช่ไหม เห็นไหมครับ เนาะนี่คือเอาให้ดูเลยผมรู้มีคน buy จุดนี้ทำไมจะไม่รู้ <laughs> ผมรู้นะหลายคนโค้ชรู้ได้ไงนะโค้ชดูพอร์ตผมดูพอร์ตไม่ได้ มันรู้นะครับมันรู้ว่าจุดไหนที่แบบ มือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในตลาดชอบพลาดผมเคยเป็นไงเลยรู้ว่า ไอ้ปลายตรงเนี้ย1969มันมีคน buy แน่นอน buy บนดอยสุดเลยนะแบบสุดเลยนะก็ใคร buy ตรงนี้ก็นะครับแนะนำให้ cut นะครับเนาะนะครับหรือถ้าคุณจะรอนะแบบติดดอยอยู่เนี่ยลองลุ้นก็ได้นะวันนี้เผื่อราคามันลุ้นขึ้นมาแถว60อย่างเงี้ยนะก็อาจจะได้ใกล้ๆนะครับแล้วก็อาจจะ cut สักพันจุดนะครับก็แล้วไปนะครับเนาะแต่ว่าหน้าหลักก็คือเรายังโฟกัสในการ sell เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่อยากได้การวิเคราะห์กราฟก่อนใครนะครับก็แนะนำให้จอยในห้อง VIP นะครับเพราะว่าผมจะส่งไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนาะแล้วหรือว่าบางวันนะผมอาจจะไม่ได้ว่างมาอัดคลิปนะครับหรืออาจจะอัดในตอนค่ำๆหน่อยนะคุณก็จะได้รับข่าวสารช้าหน่อยผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาจอยห้อง VIP ด้วยกันนะครับซึ่งเงื่อนไขการเข้าห้อง VIP ผมบอกเลยว่าง่ายมากๆแล้วเข้าฟรีด้วยนะครับก็คือคุณเปิดพอร์ต XM นะครับ100เหรียญนะถ้าแอดมินมาเปิด100เหรียญได้เข้าแล้ว นะครับและผมให้ยันกันเหนียว นะครับยันกันเหนียวเพราะเวลาคุณเข้ามาเทรดกับผมผมอยากให้คุณเทรดทำกำไรได้เองและมีความรู้ผมจะให้คอร์สเรียนคุณ2คอร์สถ้าคุณเติม200เหรียญคุณจะได้คอร์สติวเข้ม2วันปั้นเทรดเดอร์สอนเทคนิคเข้าจุดวางการวางจุด TPSL แบบคมมากๆแล้วก็เติม500เหรียญคุณจะได้คอร์สเรียนพฤติกรรมทอง นะครับไว้เทรดทองโดยเฉพาะเลย และผมให้เงินคุณอีกคูณ2ไปเลย นะครับให้โบนัสคูณ2คุณไปเลยเพื่อให้คุณไปปั้นพอร์ต นะครับจากพันเหรียญไปหมื่นเหรียญเหมือนที่ผมวางคอนเซปต์ไว้ นะครับก็เตรียมการไว้ทุกอย่าง ให้กับคุณแล้วนะครับเหลือแค่คุณตัดสินใจ นะครับเข้ามานะครับเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับแล้วคุณก็จะได้เทรดทำกำไรด้วยกัน นะครับเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับเนาะแล้วก็ สำหรับนะครับนักเรียนที่อยู่ในคอร์สเรียนกดสูตรติดยิมเงินล้านคอร์สนี้นะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสนใจก็แคปมาบอกแอดมินเนาะ คือแป๊บเดียวพอนะครับโอเคปิดละ <laughs> สำหรับนักเรียนที่อยู่ในคอร์สนี้นะครับผมได้อัปเดตนะครับตัวกราฟ นะครับล่าสุดนะเป็นตัวอย่างกราฟล่าสุดเพิ่มแล้วนะในลิงก์ที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็เข้าไปดูกันด้วยนะครับเนาะอัปเดตให้สดๆใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่าเหตุผลเพราะอะไรนู่นนี่แบบละเอียดด้วยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปอ่านกันนะครับก็อยากบอกเลยว่าในคอร์สนี้ผมอัปเดตให้ตลอดนะครับเนาะมีตรงไหนน่าสนใจก็อัปเดตมีความรู้ตรงไหนใหม่ๆก็ อัปเดตให้นะครับก็ ก็เจอกันใหม่นะครับ ใน วิเคราะห์ทองวันพรุ่งนี้นะครับเนาะแล้วก็เจอกันในกลุ่ม VIP นะครับนักเรียนติวก็เจอกันในกลุ่มติวนะครับเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ทำกำไรนะครับได้อย่างยั่งยืนในตลาดนี้นะครับบ๊ายบายครับ